ล้างเอาว่าซั่น บัดนี้แขนบ่ดีแล้วเลยล้างบ่ได้ หกเต็มอยู่อีวันก็ไปฆ่าแต่เมาเมามากก็มาอาละวาดมา ฟอกอีแม่บ่ได้หลับได้นอนมันก็ได้ โอ้ยว่าซั่นดอก
สู้ไปละแม่บานเอ้ย
เอาสร้างกรรมสร้างเวรเด้อวันมึง
ให้แม่บานก็เบิ่งเพิ่นเอาแม่บานก็อย่าห่างสวนเสริญก็บ่ต้องไปเฮ็ดไปทำมันแล้ว
ก็บ่ไปเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าไปนี่ถ้าแม่บานลงไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไผสิเบิ่งดูแลยายลุงชาญกับเมียก็สิเข้ามาใหม่
มันสิไปเฮ็ดได้อีหยังน่ะมันก็ โรคอักหัก
แม่บานก็บ่ต้องไปแม่บานก็เบิ่งอยู่นี่
ก็เบิ่งอยู่คันมันถ้าบ่ได้ออกกำลังก็โลดเป็นบ่อันนั้นปานใด
ออกกำลังนี่มาออกกับยายนี่
เคยออกกำลังแล้ว มันกันเฮาบ่ได้ออกกำลังผัดอ่อนผัดเพลียไปน่ะแหม มันเคยไปเคยมาแล้วก็เลย ลงไปชั่วคราวก็บ่ไปเบิดมื้อดอกชั่วคราวไปเบิ่งนะ
เคยไปเคยมาก็ย่างอยู่นำเฮียนนำซ่านนำ
ก็แม่นอยู่มันก็บ่คือจั่งไปเฮาไปอันนั้นอันนี้ออกเด้
บานี้ถ้าแม่บานบ่สนใจยายใบนี้เขาผู้ลุงชาญเพิ่นก็ต้องเอาเมียเอาหยังมาดูแลยายคือเก่าเด้แม่บานต้องตัดสิทธิ์หม่องนั่นออกแม่บานต้องมาใส่ใจกับยาย
โอ้ยลูกผู้เดียวก็สิมีผู้เดียวนี่มันก็บ่แม่นแล้วเนาะก็หลายคนอยู่ มันบ่ใช่ว่าสิมาจองมาจำกันไว้อันนั้นคักปานนั้น
บ่แม่นบ่ได้ว่าจองจำหมายถึงว่าให้แม่บานอยู่นี่
ให้มาเพียรมาเบิ่งซอยกันบ่แม่นว่าอันนั้นเฮาก็สิ มาจองจำทั้งๆที่เฮ็ดบ่ได้ ให้ไปออกกำลังแหน่ มันบ่แม่นว่ามันสิตายก่อนผู้อันนั้นเด้แต่ว่าสิมาเอาแม่จบแล้วเจ้าของก็สิจบนำแม่แล้ว มันต้องได้ออกกำลังแหน่มันเฮาก็อยากเฮ็ดอยากนั่นไปนำ อยู่เรือนก็บ่สำบายใจก็มีแต่อันเว้า อันนั้นก็ใจก็ อันนั้นนำแม่ซะก็อุกก็อัง
เอาอันเพิ่นว่าเครื่องซักผ้าพังบ่
พังนั่นล่ะมันเอาผ้ามาปั่นมันอันนั้น
มันพังแบบใดแม่
มัน หม้องซักผ้านั่นบ่ได้แต่ว่ามันปั่นได้อยู่ปั่นอันนั้นที่ปั่นแห้งได้อยู่ แต่ว่าที่อันซักผ้ามันบ่หมุนมันเอาผ้าห่มใหญ่มาใส่มันก็
อืม
มันบ่เกินน้ำหนักมันน่ะนะ มันก็เลยอัน
อืม
พัง
อืม
คันบักเก่งอยู่บักเก่งมันก็ซ่อมเป็นอยู่แต่ว่านี่มันก็ แต่ปานนั้นมันก็ยังพากันขนผ้ามาอั่นปั่นอยู่ ปั่นมันก็ปั่นได้อยู่ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เห็นเอาขึ้นมาเพราะว่าคันขึ้นมาดูแลอีแม่ผัดขนขึ้นมาเบิดแล้วก็ลูกก็มัก บุญมาไหว้อยู่นี่หลายนั่นนะ ก็บ่ได้หลับได้นอนซะ บอกก็บ่ฟัง ก็บ่ฟังจะเฮ็ดจั่งใด ลูกอีแดงนี่มันเฮ็ดจั่งใดอยู่วะแต่มันก็ตีอยู่เดะแต่ว่ามันบ่หลาบแหม มันก็นับมื้อใหญ่มันก็แทนที่มันสิเข้าใจแล้วนั่นแหม โอ้ยมันจูดบังกะโพกเติมตั้มเติมตั้มอีวันบอกก็บ่ฟัง ย่าไปซื้ออันนั้นก็สิบ่ได้อยู่ยามมื้อแลงไปซื้ออัน
เอามึงก็ไว้ไปเฮ็ดงาน
ไข้
ซีอิ๊วขาว
ไข้ คนไข้หวัด
ไข้ว่าย่าบ่เคยเป็นนี่ย่าเป็นนำเขานี่เพราะว่า
ไข้ ไปนี่ไอ้ออดก็เลยบอกให้มาเบิ่งแม่ใหญ่ ก็เลยลงมาเบิ่งแล้วก็สิกลับ
ย่าบ่เคย